สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีก คลิปนะครับ เกี่ยวกับงานเครื่องยนต์เล็กนะครับ วันนี้ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการถอดประกอบฝาสูบนะครับ การถอดประกอบฝาสูบ นะครับถอดประกอบฝาสูบ เพราะฉะนั้น วันนี้เครื่องยนต์ที่ใช้จะเป็นเครื่องยนต์ยันม่า ที เอฟ แปดสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือที่ใช้ในงานบริการวันนี้ก่อนนะครับ นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือผ้าเช็ดมือนะครับ ผ้าเช็ดมือนะครับ มีถาดตากล้องก็มาใกล้ๆหน่อยครับ มีถาดนะครับ มี ประเจตัวทีนะครับ มีไขควงปากแบนไขควงปากแฉกนะครับ เพื่อใช้ในการตั้งวาล์ว feeler gauge นะครับ มีคีมนะครับ ด้ามขันแข็งนะครับ ประเจกระบอก นะครับ ประเจปอนวัดแรงบิดนะครับ ประเจปอนหรือประเจวัดแรงบิดใช้สำหรับในการขัน ขวาสูบนะครับ แล้วก็เจ แหวนนะครับ แล้วก็ ประเจปากตายแล้วก็ประเจ แหวนแบบหัวป่านะครับ นะครับมามาถึงขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ ถ่ายน้ำหล่อเย็นนะครับ นี่จะเป็นก๊อกถ่ายน้ำนะครับก๊อกถ่ายน้ำนะครับก๊อกถ่ายน้ำมีภาชนะสำหรับรองรับ น้ำหล่อเย็นนะครับ เราก็ถ่ายนะครับถ่ายน้ำออกแล้วก็ ตรงนี้นะครับ เปิดนะครับ เพื่อให้น้ำ ไหลออกได้แรงยิ่งขึ้นนะครับตากล้องจับภาพด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ระหว่างรอน้ำหล่อเย็นนะครับ เราถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับ เราถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับ เราถ่ายน้ำมันเครื่องออก นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องออก นี่เป็นน็อตตัวถ่ายน้ำมันเครื่อง นี่เป็นตัวเติมนะครับ นะครับ เราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องออก นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องออก นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับ เราดึงกรอง น้ำมันเครื่องออกมานะครับ ดึงน้ำมันดึง นะครับ ระหว่างนี้เราก็ คลายนะครับ เราก็คลาย นะครับ ท่อไอดีนะครับ ออกก่อนนะครับเพราะวันนี้เรามาตอด ตอดฝาสูบนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เราต้องคลายออกนะครับ เพื่อทำงานได้ง่ายนะ เพื่อทำงานได้ง่าย ระวังนะครับข้างในเนี่ยจะเป็นน้ำน้ำมัน มีของเหลวด้วยนะครับก็คือน้ำมันเครื่องนะครับเพราะนั้นระวังนะครับมันหก นะครับเราใส่ตรงนี้ อ่ะตัวต่อไปนะครับตัวต่อไป ก็ไอเสียครับ น็อตสามตัวนะครับน็อตสามตัวเพราะนั้น นะครับต่อ นะครับ อ่า นะครับเก็บมานะครับแล้วก็วาง ต่อไปนะครับเรามาถอด นะครับ โซ่น้ำมันแรงดันสูงนะครับ โซ่น้ำมันแรงดันสูงนะครับใช้ประแจหัวป่านะครับแล้วก็ ประแจปากตายนะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้เบอร์สิบเก้ายึด นะครับยึดตรงนี้ นะครับยึดตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้ประแจ แหวนหัวป่านะครับในการขันนะครับตรงนี้กดตรงนี้ดึงนะครับมือซ้ายเนี่ยเราดึงนะครับ ดึงขึ้นนะครับ นะครับดึงขึ้น นะครับอีกตัวนึงครับเราจะใช้ที่แป๊บหัวฉีด นะครับเราดึง นะครับ ตัวตัวนี้นะครับเราใช้เบอร์สิบเจ็ด นะครับในการจับนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็ นะครับ นะครับ ทีนี้สองมือนะครับขันออกพร้อมกัน นะครับจะได้ท่อน้ำมันแรงดันสูงออกมาแบบนี้นะครับเราก็เอามาวางนะครับเอามาวาง นะครับ นะครับ ต่อไปเราต่อท่อน้ำมันไหลกลับครับ ต่อท่อน้ำมันไหลกลับนะครับต่อท่อน้ำมันไหลกลับ นะครับ เอาหลายการ์ด ต่อไปนะครับจะเป็นการตอด ขวาครอบวาล์ว นะครับ ครับ สามตัวนะครับ ก็วาง นะครับวางให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ นะครับถอดกระเดื่องกดวาล์วนะครับถอดกระเดื่องกดวาล์ว นะครับน็อตเบอร์สิบสี่ ถอดกระเดื่องกดวาล์ว นะครับนี่ชุดกระเดื่องกดวาล์วนะครับ ชุดกระเดื่องกดวาล์วนะครับเอาไปวาง นะครับก้านกระทุ้งวาล์วครับ ก้านกระทุ้งวาล์วนะครับสองอันมีขนาดเท่ากันนะครับ อ่ะนะครับต่อไปเป็นการขัน ขวาสูบนะครับ นะครับคลายก่อนนะครับตาแยง ตากล้องตามมานี่นะครับ อ่ะนะครับ นี่เป็นคลิปของการถอดฝาสูบนะครับนี่คือฝาสูบฝั่งนี้จะเป็นวาล์วไอดีนะครับถ้าสังเกตดูจะมีขนาดใหญ่กว่าวาล์วไอเสียนะครับ จะมีขนาดใหญ่กว่าวาล์วไอเสียนี่ก๊อกน้ำมันนะครับ นะครับนี่เป็นวาล์วไอเสียนะครับวาล์วไอเสียหรือลิ้นไอเสียนะครับนี่ท่อไอเสียนะครับสีดำ นะครับมีปลาเกนนะครับ
เอียง เอียง
นะครับ อ่ะนะครับเวลาวางนะครับเวลาวางเราก็วางนะครับให้ระวังด้วยนะครับตรงนี้ นะครับวางให้ระวังด้วยนะครับ มาดูตรงนี้นิดนึงครับ มาดูตำแหน่งนะครับตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งของลูกสูบนะครับ มี เครื่องหมายนะครับก็คือชี้ขึ้นไปด้านบนนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นการตำแหน่งที่ติดตั้งนะครับเวลาเราประกอบ เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับมีปะกินนะครับปะกินขวาสูบนะครับปะกินขวาสูบ นะครับสำหรับคลิปในการถอดก็ค้างไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยว จะต่อด้วยการประกอบอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ